Trick and Tips.
Trick and Tips
Trick and Tips ค่ะ วันนี้เรามาดูเรื่องอะไรกันครับน้องยู
การประกอบเฟืองเพื่อเปลี่ยนมุมการหมุน Large Motor ครับ
อ่า กับ Large Motor ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค ไหน เรามาสาธิตให้เขาดูซิว่า อันนี้ อันนี้เราเรียกว่าอะไรนะ
Large Motor ครับ
Large Motor ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า เราจะเป็นการทดเฟือง แต่ว่าเราจะติดกับตัว Large Motor เข้าไปด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า ไหนน้องยูยูน้องยูลองประกอบซิว่า มันจะเป็นลักษณะไหนเอ่ย
มันจะเป็น
ลักษณะนี้ใช่ไหม
ครับ
ทีนี้เราจะมาดูกับตัวมอเตอร์
ครับ
ว่ามันทำงานยังไง เสียบสายเข้าไป โอ้
นี่
เข้าไหมเอ่ย เก่งมากครับ อ่า โชว์ด้วย
นี่ครับ
ทีนี้เรามาจะสังเกตการหมุนของแกนนี้นะคะ ว่ามันเป็นลักษณะไหน
ครับ
จะสังเกตได้ว่าทิศทางการหมุนของมันจะเปลี่ยนไปนะคะ เมื่อเราทดเฟืองในลักษณะนี้
ใช่
อ่า ไหนเราลองเล่นตัวนี้บ้าง อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เป็นการทดเฟืองเหมือนกันเพื่อเปลี่ยนมุมการหมุนเหมือนกัน
ครับ
อ่ะ เปลี่ยนสายเลย เปลี่ยนสายเลย
ต้องเปลี่ยนสายก่อนที่จะทำครับ
ใช่ ต้องเสียบสายทุกครั้งใช่ไหมครับ มันถึงจะทำงานได้
ครับ
อ่า ไหน ถือโชว์ ปึ๊บ อย่างนี้ นี่
นี่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นการทดเฟืองเหมือนกันนะคะ เพื่อเปลี่ยนมุมการหมุน จะเห็นได้นะคะว่าเราสามารถทำได้หลายรูปแบบเลย
ใช่ครับ
อ่า ขึ้นอยู่กับรูปแบบของหุ่นด้วยนะคะ ว่าเราต้องการให้มันออกมาในลักษณะไหน เราก็สามารถดัดแปลงได้ตามต้องการนะคะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ บ๊ายบาย
บาย